มาแล้วมาแล้วน้องแพรคนสวย วันนี้เบมอนมาอัปเดต Weverse รัวๆหนึ่งในนั้นค่ะ ก็เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยน่าจะรอคอยน้องแพรพริตาคนสวยของเรา ล่าสุดน้องแพรก็ได้มาลงรูปภาพโอ้ยต้องบอกว่าสวยหยดย้อยมากๆเลยนะ ซึ่งเป็นลุคที่หวานฉ่ำสุดๆไปเลยละค่ะ ใส่แว่นตาด้วย เป็นรูปภาพตอนที่น้องแพรถ่ายไลฟ์ได้โดยน้องแพรระบุข้อความเอาไว้ใน Weverse บอกว่า Hi สบายดีไหมครับ เป็นรูปเซลฟี่ที่ถ่ายตอนไลฟ์แดดค่ะ ช่วงนี้ระหว่างจัดแฟนมีตติ้งฉันดีใจที่ได้เจอแฟนๆมากมายแบบนี้ค่ะ แสดงคอนเสิร์ตอย่างสนุกมากๆ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนกันเสมอนะคะ และช่วยตั้งตารอกับเพลงต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ วงเล็บจริงๆ แล้วตอนขึ้นลิฟต์บนเวทีครั้งแรกฉันตื่นเต้นมาก แต่ก็สนุกค่ะพร้อมกับเสียงหัวเราะโอ้โห ได้อ่านแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเจ้าหญิงไมโครเวฟจริงๆ ช่างอบอุ่นเหลือเกินน้องแพร สวยมากแพ้ทางสาวแว่น พอใส่แว่นแล้วก็คือสวยมากบินได้เลยจ้า ซึ่งแว่นคอลเลกชันนี้ที่น้องแพรใส่ก็คือน้องแพรสวมแว่นรุ่น Jenny Buret โอ ทู จากคอลเลกชัน Jenny and Gentle Monster นั่นเองนะคะสำหรับการโพสต์ Weverse ล่าสุดบอกเลยว่าหน้าตามรอยสุดๆ ใส่แล้วก็จะองค์หญิงแบบน้องแพรนะคะ นอกจากนี้นะคะวันนี้คุณแม่ของน้องแพรก็ยังอัปเดต ไอ จี Story ที่ถ่ายรูปภาพกับน้องแพรช่วงแฟนมีตสิงคโปร์ที่ผ่านมา คุณแม่น่ารักมากๆ สวยทั้งคุณแม่และก็คุณลูกเลยนะคะ ความสวยนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าได้แต่ที่ใดมา คุณแม่ตามให้กำลังใจน้องแพรเสมอ น้องแพรคือเหมาะมากค่ะกับลูกคุณหนู ติดแกรมด้วย สวยจึ้งสะดุดตา ติ๊กถูกหมดไปเลยจ้า ในที่สุดน้องแพรพริตาของเราที่รอคอยก็มาแล้วนะคะทุกคน ฝากไป support ที่ Weverse กันด้วยนะคะ สวยและก็น่ารักมากมาย